สวัสดีครับอยู่กับช่อง Shabu and the gang แล้ววันนี้เรามาเล่นเกม Roblox แบบ Blade Ball แล้ววันนี้ผมจะมารีวิว skill ที่ชื่อว่า Lift 2 ซึ่งไอ้ skill Lift 2เนี่ยมันหาได้จากตรงนี้ แล้วก็สุ่มกงล้อตรงนี้ มีโอกาสได้ประมาณ 2% นะครับ เดี๋ยวเราจะลองนับกันเลยนะว่ามันกี่วิ skill cooldown กี่วิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47โอเค ประมาณ 40 กว่าวิ เอาง่ายๆก็ตีไป 45 วิ skill cooldown อยู่ที่ 45 วินะครับ ส่วนเรื่อง skill ก็จะเป็นการ ปล่อยบอลด้วยความรวดเร็วและบินขึ้นนะครับ โอ้ย ก็จะประมาณนี้ แต่ผมเล่นให้ดูวิธีการเล่นมันก็เล่นง่ายๆแล้วผมจะให้ดูนะครับ นี่การเล่นเนี่ยกดพัก แล้วเพื่อแล้ว คนที่โดนก็จะรับไม่ทันนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ตอนที่บอลมันแบบมาเร็วๆแล้วมาหาเราอ่ะ โอ๊ย นึกว่า skill มันไม่ cooldown แล้ว แล้วเราก็จะมารีวิว skill หนึ่งคือ skill pull skill pull นี่ก็เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู เดี๋ยวตัดภาพไปก่อน ไปตัดภาพไปก่อนแข่งรอบใหม่เลยดีกว่า ตอนนี้โอเคเราก็เริ่มเกมมาใหม่แล้ว โอเค วิธีเล่น เดี๋ยวเรามีคนตีรัวกับผมก่อน ไม่มีใครตีรัวกับผมเลยเหรอ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมลองสแกนออฟดีกว่า ตัวแอคแค่แถวเนี้ย อุ้ยเกือบแล้ว โอ้ยเกินได้ เกิน ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มเกมมาแล้วนะครับ มีใครเล่นก็พิมพ์มา ถ้าสมมติถ้ามีคนมาตีรัวเดี๋ยวผมรอให้สแตนมันออฟก่อนดีกว่า skill นี้ cooldown ค่อนข้างนานซึ่งผมขี้เกียจนับอะ ก็ skill อยู่ cooldown ประมาณ 50-60 วิประมาณนั้นอะ ผม โอ้ย กลับภาพไปก่อน สตาร์ทอีกรอบนึงเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็เริ่มเกมไปที่เรียบร้อยแล้ว ผมเกลียดคนที่ใช้ skill เนี้ยมันน่ารำคาญมาก แล้วเมื่อกี้ผมจะกดดึงทำไมก็ไม่รู้เนี่ย ยังไม่ทันได้ใช้ดึงเลย เดี๋ยวผมจะรอสแกนออฟ ผมแนะนำในตอนที่เวลาเราตีรัวๆแล้วเรากดใช้อ่ะคู่ต่อสู้เราอ่ะ จะงง สแกนออฟเรียบร้อย ลงมาสู้กันหน่อยสิ ดูคูลดาวอยู่อ่ะต้องรอหน่อย เดี๋ยวผมจะตี เจออาจจะ skill cooldown อะ เพิ่งจะพูดไปแบบเองนะ โอ้โห500อย่างนี้ก็ยังดี ถ้าได้500หนึ่งครั้งนี่ถือว่าโคตรดีเลย เงิน5,000เรียบร้อย แล้ว คราวนี้ผมจะไม่ใช้แบบ ไม่มีประโยชน์ละ ผมก็ใช้แบบมีประโยชน์ โอเค เดี๋ยวเราปิดคลิปกันตรงนี้เลยดีกว่า ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย